เฮ็ดกะบ่เฮ็ดโดน 100 โลนี่ก็บ่โดน ผู้ละ 100 โลนี่ก็หนีแล้ว
โลละ 3 บาท
จ้า
โอ้ย กะว่าได้รายวันแล้วเมือเลยตัวนี้
จ้า
โอ้ย หนัว
ผู้เพิ่นเฮ็ดเก่งเพิ่นก็ได้กาย 100 โลไป
แม่
ก็ดีไป
300 ซุมเฮ็ดงานโรงงานมันเฮ็ดค่ำมาพุ่นเด้แม่
จ้า ยืนจนขาแข็งพุ่นแล้ว
อันนี้ก็ปะ เฮาแดดอ่อนติ
จ้า
ไปตัว
กันไปเฮ็ดอันซี่หอมก็เฮ็ด เขาเจ้าก็เฮ็ด แต่เช้าก็ 4 โมง 5 โมงเขาเจ้าก็ออกไปเอาแม่นบ่
ครับผม
อันเฮ็ดซี่หอมอะนะ ก็ได้มื้อละ 500 600 อยู่
แต่บ่ได้เต็มมื้อดอก อันเฮ็ดเวียกหั้นนะ
บ่เต็มมื้อ
โอ้ เข้าท่าเด้ล่ะแม่เนาะ แล้งบ่เสีย ท่วมบ่เสียแม่ทางเฮาแม่
จ้า
เอาแต่เจ้าสิขายกันเท่าใดแล้ว
จ้า เอาอย่างเดียว
โอ้ย ข่อยฝนมีดเขามาลำเอาละ <laughs> สำบายดีมีแฮงครับพี่น้องครับ นามีอินเตอร์ฟาร์มมาแล้วครับ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่สวนผักคือเก่า บรรยากาศช่องอินเตอร์ฟาร์มทีวีนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาเบิ่งพี่น้องเฮาเก็บผักสลัดนะครับ เป็นทีมมารับจ้างเก็บเพิ่นนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าต้นมันสิยาวคักนะครับพี่น้องครับ แดดก็พอแดดนะครับ แดดก็รู้สึกว่าสิฮ้อนผิดปกติอยู่ระยะนี้นะครับ เดี๋ยวสิพาไปรบกวนนะครับ คุณแม่วิ่งให้ข้อมูล แม่วิ่งครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่ อันนี้เขาเอิ้นผักสลัดเด้เนาะแม่
จ้า
ผักกาดหอมเนาะ
จ้า คันคนไทยเอิ้นผักกาดหอม
แต่ว่าเฮาบ่ได้ถอนเด้นี่
บ่ได้ถอน มันต้นใหญ่ปาดเอาจ้ะ
ปาดเอา
จ้ะ
เอาแม่คือได้ล้างจังซั่น
ล้างอันยางมันเด้
โอ้ ขึ้นมาทีแรกมันสิมียาง
จ้ะ มันสิมียาง เฮาล้างยางมัน
โอ้ มันอายุเท่าใดแล้วนี่ มันคือป้า พี่น้องเบิ่ง
สิพอเข้า 2 เดือนแล้วบ่นี่ จังว่าเพิ่นเฮ็ดจังใด เพิ่นคือจังบ่ฟ้าวเอา วังมันแพงๆ หั่นซั่นเด้
แสดงว่าเพิ่นเอาบ่ทันติแม่
แม่น เพิ่นเอาบ่ทัน
นี่พี่น้องเอ้ย มันแปรสิไปทางแก่แล้วเด้แม่
เป็นเจดีย์แล้วพุ่น เป็นธาตุแล้วพุ่น
<laughs> บักยาวเลยตัวเนี่ย
จ้า คันส่งร้านแหนมเขาเอาเบิดนำพุ่นจังซี่
อันนี้พ่อค้าเพิ่นเหมาไว้
จ้า
เพิ่นก็เลยส่งทีมประหารชีวิตมาดำเนินการ <laughs> เฮามัดหนึ่งจักต้นนั่นแม่ เฮายาง
แล้วแต่เฮาใส่ คันต้นใหญ่เฮาก็ใส่สอง ใส่สาม คันต้นน้อยเฮาก็ใส่สี่ ใส่ห้า แล้วแต่เฮากำได้
แต่ว่าบัดยามเพิ่น
คันมัดใหญ่หลายมันก็บ่งาม มันบ่สวย เห็นบ่
มัดเพื่อที่ขนส่งง่ายซื่อๆ แม่นบ่
พอจับใส่ถุงได้นะ เขาเจ้าไปขาย เขาเจ้าไปขาย เขาเจ้าก็กรอกถุงอีกเด้
สั่งกิโลคือเก่า
สั่ง เออจ้า สั่งกรอกถุงพร้อม
โอ้ย เบิ่งพี่น้องครับ เพิ่นปาด
ซั่วสิได้เนาะ อันบ่แม่นเฮ็ดง่ายๆ เด้
ใส่กันนะแม่ ยางเพิ่นเป็นจั่งใด
เอ้า บ่ฮู้จักฮอดยางติบาด
เห็นไหม
ฮะ
อันล่าง
นี่ออก ยาง โอ้ ยางมันสิ เฮาปาดออกมันสิขุ่นๆ เฮาต้องล้างหน้ามันออกซะก่อน
คันเฮาบ่ล้างได้บ่แม่
ได้คือกัน แต่ว่ามันแห้งแหละ
โอ้ มันสิบ่งาม
จ้า ขวนมันแหลนี่ นี่ คันเฮาบ่ล้าง หน้ามันแหล หม่องมีดเฮาถือกัน
เบิ่งเนี่ยครับพี่น้องครับ ต้นบักใหญ่หนึ่งแม่เนาะ
โอ้ย ได้ปั๊มเอาพู้นแหล้ว
<laughs>
ปานกกยางแหม
เอาอันจังซี่ตัวแม่มันสิได้น้ำหนักไหม
ได้น้ำหนักอยู่ แต่ว่าคันให้แม่ แม่บ่กินเด้นี่
เอา สั่งว่า
ให้ซื่อๆ แม่ก็บ่เอา มันขม
อุ้ย คันแก่ขมติแม่ แม่งอันนี้
จ้า
โอ้
ห้วย รุ่นเป็นเจดีย์แล้วมันก็มีแน่
เบิ่งพี่น้องครับ เพิ่นมัดไว้ นี่ มื้อนี้กะว่าจักโลก่อแม่
เพิ่นสิเอาหลายอยู่แล้ว แต่แล้วแต่เฮาเฮ็ดได้ เพิ่นสิเอา 300 400 โลพุ้นละ แต่ละมื้อ
โอ้ย เพิ่นสิบีบให้ถืกผู้ละ 100 พุ้นตัวนี้
แม่น แต่ว่ามันฮ้อนมันมาบ่ได้ แต่มาช่วงบ่ายๆ เอา
โอ้
มัดพอให้เพิ่นเก็บใส่อันนั้นง่ายซื่อๆ ดอก พุ้นน่ะ
เบิ่งนะครับ
ปานกกยางตัวพุ้นเห็นบ่
<laughs>
กกใหญ่หลาย
ปาด
ให้ซื่อๆ อีแม่ก็บ่กินได้รุ่นนี้
เฮามีสับถิ่มแน่บ่แม่
อ้าว
หรือเอาหมดเลย
อันใดบ่เป็นตาเอาเฮาก็บ่เอา บ่แม่นว่า เจ้ากินได้บ่ เจ้าเอามา เขาสิว่าเด้
เออ
เฮาก็ต้องเอาแบบกินได้ นั่นเด้
เอาแม่ ซุมนี้คือมีสีคือสนิม มันเป็นอิหยัง
เป็นน้ำน้ำแม่จ้ะ น้ำเพิ่นเป็นน้ำ
โอ้ ออกจากสปริงเกอร์นี่แม่นบ่
จ้ะ น้ำเพิ่นเป็นน้ำคำแม่
โอ้ มันเลยเหลือง
จ้ะ
แต่เฮาไปล้างออกก็สิออกอยู่เด้เนาะ
ออก แต่ว่าน้ำสะอาดออกอยู่
บาดนี้ปลายใบซุมดำๆ นี่มันเป็นหยังแม่
มันโดนนี่ล่ะ มันโดน
โอ้ มันเฒ่า
มันโดนแล้วแมงแมลงจับมัน มันเลยดำแม่
เอ๊ะ ได้ยินว่าวังสงกรานต์วังหันเท่าใดก่อ
สงกรานต์วังหันแพงอยู่ เขาเจ้าว่า 120 แต่เขาเจ้ามาเอากับสวนสิถุงละ 80 ถุง 5 โลนะ
5 โล 80 กับสวน
จ้ะ
ถือว่าได้แม่นบ่แม่
จ้ะ กะไคแน่
เอ้า กะพอบัดนี้เดี๋ยวนี้กะว่าอยู่กับสวน
เดี๋ยวนี้จักเท่าใดบ่ได้ถามพ่อค้าเขา
ลงก็สิลงคักปานนั้นอยู่บ่
ลงก็สิลงอยู่ล่ะ
โอ้ย ซุมได้ก็เอา ซุมบ่ได้ก็บ่เอาคือกันแม่นบ่นั่น
จ้า อันใดก็เอา เอาบ่ได้ก็บ่เอา
โอ้ เก่งเด้อครับพี่น้องครับ เบิ่งทีมนี่สามคน สาม แต่ว่าทางบุญเอาเปรียบหมู่เด้แม่ บุญกั้งฮ่มไหม
อัน
มันกั้งให้คนหรือกั้งให้ผัก
กั้งให้ผัก
โอ้ กั้งให้ผัก
ผักสิเหี่ยว
คนก็ห่วย บ่ว่าแต่ผักแล้วแม่ คนก็สิบ่ไหวคือกันนี่
มันแดดเนาะ อันใดเอาบ่ได้แม่ก็สิถิ่มแล้วเนาะ
โอ้ ได้สิถิ่ม พ่อค้าก็เอาเข้าตลาดพุ้นละ อุดรเมืองทอง
จ้า
ปกติแล้วผักแนวนี้อายุส่ำใดแม่ เพิ่นสิพอดีแม่
เดือนหนึ่ง เดือน 4-5 มื้อพอออกเลย
พองามๆ นี่เนาะ
จ้ะ
แต่ว่าคันเดือนหนึ่งนี่เฮาหลกเอาติแม่นบ่
หลก หลกล้างฮากคือกัน
ล้างฮากกับล้างยางแบบนี้อันใดเฮ็ดง่ายกว่ากัน
อันนี้ล่ะเฮ็ดง่าย
ง่ายผู้เฮ็ด
จ้ะ
แต่ว่าบ่ดีผู้เจ้าของเนาะ
จ้ะ
เพราะว่ามันก็
คันไปขายเขาผัดบ่มักเด้ เขามักหลกฮาก
โอ้
แต่ว่ามันยาวมันก็จำเป็นต้องได้ปาด
โอ้ย จังซี่เหรอแม่ ผมว่ามันสิได้น้ำหนักแหม หรือจังใด
ก็ได้น้ำหนักอยู่
เพิ่นสิลด อันว่ามันเฒ่า เพิ่นสิลดลงอยู่ติราคา
ค่าเฮ็ดบ่แพงเด้นี่
แม่นบ่ครับ
จ้ะ โลละ 3 บาทนี่
กับเฮาหลกเอาอันใดแพงกว่ากันค่าเฮ็ด
ส่ำกัน
บัดนี้อันใดง่ายกว่ากัน
การตัดนี่ล่ะง่าย <laughs> ก็ตัดนี่ล่ะง่าย
แล้วแต่เนาะก็บ่เกี่ยวแล้ว ลำเอาอย่างเดียวแล้วเนาะ
ก็จังว่าคือถางป่านี่เห็นบ่
โอ้ย มือสังหารพี่น้องเบิ่ง
<laughs>
นะโม นะโม
ระวังมีดหล่นไปทางนั้นนี่ล่ะ
โอ้ย ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ อากาศมันร้อน เบิ่งครับพี่น้องครับ นี่เป็นสวนที่ คือเพิ่นตั้งใจสิจ่งไว้ บ่แม่นนาเนาะแม่เนาะ
บ่ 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 เอาบ่ทัน
เอาบ่ทัน
จ้ะ
เจ้าของสวน
ผู้ใดสิมาจนเฮ็ดหยัง มันเอาแนวบ่ได้
แม่นบ่ครับ
เอาได้อยู่แล้วว่า แต่ว่าบ่มีคนเอาดอก
ผักแนวนี้เขาเจ้าหว่านเนาะ
จ้ะ
ป๊าด ที่ 2 เดือนแล้วติแม่
มันสิเข้าพุ่นละแล้วนี่ เหลียวเบิ่งทรงอยู่นี่
นี่เบิ่งพี่น้องเอ้ย เอ้ย แต่ละกอแม่ ได้น้ำหนักหลายอยู่บ่แพ้ แต่ว่าเพิ่นสิบ่งามปานใดเนาะแม่เนาะ
แต่เพิ่นสิบ่ได้ราคาแล้ว มันช่วงเป็นราคาเพิ่นเฮ็ดบ่ทันเด้
เอาแม่ เฮาเก็บไว้จังซี่ เฮาบ่ได้นอกน้ำแข็งไว้บ่
บ่ บ่นอก อันนี้ สลัดนี่บ่นอก
เอาเบิ่งครับพี่น้องครับ เพิ่นก็สิใส่เข่งไว้ กั้งฮ่ม เอาผ้าพรมน้ำมาคลุม บาดนี้ยามใดเพิ่นสิมาเอาล่ะแม่บาดนี้
4 โมง 5 โมงนี่ล่ะ
ได้ส่ำใดเอาส่ำนั้นล่ะ
จ้า
เห็นแต่ละทีมนะครับ บางทีมก็ห้าหกคน
จ้า
อู้ ทีมนี่เก่งแฮงพี่น้องครับ สามคน สามคนสิเอา 400-500 ติ <laughs> โอ้ ว่ายามมื้อแลงสิบ่ไคอยู่ติแม่ คือเฮาก็บ่
ก็เฮ็ดยามคืนก็ดีคือกัน
ไต้ไฟโคมนำ
แต่บ่รู้ว่าเพิ่นสิออกช่วงใดไปตลาด แต่ว่าคันเฮ็ดซีหอมก็เฮ็ดกลางคืนล่ะ ค่อยบ่ฮ้อน
อ๋อ
เฮ็ดแต่กลางคืนล่ะหมอนแม่
โอ้ ยามเว็นกันที่ฮ้อนสูตรนี่บ่ได้ดิแม่
กลางเว็นมันฮ้อน แล้วมีผู้อยากเฮ็ดดอก
ยังว่าแต่เฮ็ดเฮ็ดอยู่ก็สิได้แนมเบิ่งกันเรื่อยเด้นี่
จ้า
มันสิไหวไป
สูนให้ฮอดเจ้าของพุ้นแหล้วมันฮ้อนมา
น้ำในคุอันแม่กันบ่ไหวอีหลี
น้ำในคุกะ โอ้ย สิบ่เหลียงคือผักนี่ติ
<laughs>
แต่หดผักก็ยังเหลียงเนาะ สงสัยน้ำเพิ่นเป็นคำวะ น้ำคำ
แม่รู้สึกว่าเฮ็ดงานมามีปีนี้ฮ้อนกว่าหมู่บ่ หรือมีปีใดฮ้อนกว่านี้อยู่ติ
เฮ้ย ตามที่จริงก็หน้านี่แหละมันฮ้อนเนาะ
จังว่าครับ ฮ้อนมันเอาฝนนำได้แม่
แม่น ก็จังว่าเขาว่ามันสิเข้าวันที่ 30 นี่มันสิแม่นบ่ซั่นเด้
แต่ว่าร้านอีหยังก็แม่ เขาเจ้ามักร้านแหนมติ
ร้านแหนม
เอาหมดแม่นบ่จังซี่
เอาเบิด คันส่งร้านแหนมเขา เฮาต้องเฮ็ดให้เขาประจำเด้ คันร้านแหนมเขามาเหมานี่ เขาสิหาเหมาไว้ เหมาไว้ เขาสิเอาเบิด คันเขาเหมาแล้วเขาสิเอาเบิด
ผู้ฮ้ายผู้งามเขาก็เอา
ผู้ฮ้ายผู้งามเขาเอาเบิด
เพราะว่าตอนเขาไปแพ็คให้ลูกค้านั่นเขาก็ต้องไปแยกส่วนอีก
แต่ตอนที่เขาให้เฮากินเห็นบ่ ผู้ฮ้ายกับผู้ฮ้าย
แม่นบ่
แม่น อันผู้ดีๆ จักอยู่ไส
ซื้อก็จังแพงๆ
บ่ได้กินของเขาดอก ซื้อไปว่าซั่น ถืกๆ ไปเอาให้เฮากินว่าซั่นเนาะ ซั่นดอก
เออ ขายก็ขายแพง
ๆ ผู้ฮ้ายกับผู้ฮ้าย
โอ้ แต่ว่าเขาเจ้าเป็นราคาแท้ใด คันได้ไปอยู่ห้องแอร์แล้ว
แม่น เขาเจ้าก็อันกาบแก่ๆ มัน กาบแก่ๆ มันล่ะ มานำแหนม
โอ้
ให้เฮากิน
เบิ่งบรรยากาศนะครับพี่น้อง
แต่เขาเจ้าเอาออกเทื่อละหลายเด้ ซุมแหนมเขาเจ้า
รุ่นนี้ก็สิบ่ได้ เจ้าของสวนก็สิบ่ได้หว่าง 60 อยู่ติแม่เหรอ
จักเพิ่นเหมาแหม จังว่าเพิ่นเหมา จักเพิ่นเหมาหลาย
ตัวได้ยินว่าลงแม่นบ่ช่วงนี้
จ้ะ เหมาลงบ่ลงก็ซ้ำแล้ว เพิ่นได้เหมาไว้แล้ว เพิ่นได้เหมาแล้ว เพิ่นบ่ได้สะออนแล้ว
แม่นบ่ เจ้าของสวนนี่เสยเลยแม่นบ่แม่
เสยแล้ว เพิ่นเหมาแล้วแหม
เงิน
แต่เจ้าสิเอาออกทันบ่ทันแล้ว
โอ้ แสดงว่าเพิ่นมาเหมาไว้ตั้งแต่มันอายุได้พุ้นตัวนี้
สิแม่นตัว
แต่ว่าผู้รับเหมานี่บ่ทันมาเอา
จ้า
ระบายบ่ทันวันเถาะ
ระบายออกบ่ทัน
แต่อ่อนซ้อนของเพิ่นนะครับ แต่ว่าไทสวนนี่สำบายใจ
แต่เฮ็ดมาบ่เคยเห็นขี้ร้ายปานนี้นี่ล่ะ
แม่นบ่แม่
แม่น บ่ขี้ร้ายจังซี่เทื่อ มีสวนนี่ล่ะแม่ยังจ่มอยู่นี่ เฮ้ย ให้ซื้อแม่ก็บ่เอา ก็ยังว่าอยู่
ป๊าด
จะปล่อยให้ผักงาม จะให้ผักเหี่ยวกระดอกกระเดีย
น้องก็เบิ่งต้นนี้เนี่ยมันสิขึ้นฮอดฟุตแล้วแหม เจ้าของสวนบ่เกี่ยวแล้ว เจ้ามาเหมาไว้แล้ว ไผบอกเจ้าบ่มาเอาจังซี่ติแม่
จ้า เพิ่นบ่เกี่ยว เพราะว่าเพิ่นเหมาแล้ว มีหน้าที่ใส่เพิ่นหดให้เพิ่นก็หดเท่านั้น
โอ้ แต่เพิ่นน่ะดูแลให้อยู่
จ้า ซ้ำมาเอาออกจากที่เพิ่นหมดแหม
เพิ่นก็บ่ได้ใจดำปานนั้นดอก หดน้ำให้อยู่ เห็นว่า
เพิ่นก็หดให้อยู่
โอ้ บ่ อันนี้แล้วเฮาก็ไปใส่เข่งไว้
จ้า
เฮาก็ไปจั่งซี้ซุมื้อติครับแม่
ไปซุมื้อ คันมี คันบ่มีก็พัก มื้อใดบ่มีก็นอนอยู่เฮือน
แต่ว่าบ่เคยเฮ็ดงานเต็มมื้อจักเทื่อ
จ้า มันบ่ายค่อยมา หั่น
เพิ่นกะว่าสิใส่แดดอ่อนติ
จ้า
เตกแต่ทางนี้มันบ่อ่อนติล่ะ
บ่แล้ว
<laughs> โอ้ เข้าท่า เข้าท่า แม่ครับ เปิดเผยให้พี่น้องฟังนี่ เฮามาเฮ็ดต่อเพิ่นนี่ ตกถัวเฉลี่ยรายได้ต่อมื้อที่เฮาบ่เฮ็ดเต็มมื้อนี่ ประมาณเท่าใดแม่
เฮากะเฮ็ดเป็นโลแม่
จังว่าครับ แต่ละมื้อที่แม่เคยเฮ็ดแม่
กะ
บ่เป็นตาผมมารับจ้างนำบ่ซั่นดอก
เฮ็ดกะบ่เฮ็ดโดน 100 โลนี่กะบ่โดน ผู้ละ 100 โลนี่กะหนีแล้ว
โลละ 3 บาท
จ้า
โอ้ย กะว่าได้รายวันแล้วเมือเลยตัวนี้
จ้า
โอ้ย หนัว
ผู้เพิ่นเฮ็ดเก่งเพิ่นก็ได้กาย 100 โลไป
แม่
ก็ดีไป
300 ซุมเฮ็ดงานโรงงานมันเฮ็ดค่ำมาปุ่นเด้แม่
จ้า ยืนจนขาแข็งพุ้นแล้ว
อันนี้ก็ปะ เฮาแดดอ่อนติ
จ้า
ไปตัว
กันไปเฮ็ดอันซี่หอมก็เฮ็ด เขาเจ้าก็เฮ็ด แต่เช้าก็ 4 โมง 5 โมงเขาเจ้าก็ออกไปเอาแม่นบ่
ครับผม
อันเฮ็ดซี่หอมอะนะ ก็ได้มื้อละ 500 600 อยู่
แต่บ่ได้เต็มมื้อดอก อันเฮ็ดเวียกหั้นนะ
บ่เต็มมื้อ
โอ้ เข้าท่าเด้ล่ะแม่เนาะ จ้ะ แล้งบ่เสีย ท่วมบ่เสียแม่ทางเฮาแม่
จ้ะ
เอาแต่เจ้าสิขายกันเท่าใดแล้ว
จ้ะ เอาอย่างเดียว ซุ่ม
โอ้ย เฮ็ด ข่อยฝนมีดเขามาลำเอาละ <laughs> อยู่กระป๋องน้ำกระป๋องหนึ่งว่าเอาว่าเอาโลดแล้ว
ก็จั่งซั่นล่ะ
เนี่ย เป็นจั่งใดบาดนี้
ชีวิตเกษตรกรก็จั่งซี้ล่ะ
ให้มันรู้ซะมั่งว่าผู้ใดสิชนะเนาะแม่
จ้ะ
ผู้เฮ็ดก็เฮ็ดแปรตาย ลุ้นใส่ตลาดขึ้นแน่ลงแน่
ผู้มื้อขายได้ก็ขายได้ มื้อบ่ได้ก็แก่มาถิ่ม
อุ้ย มีจั่งซั่นติแม่
ว้าย
มีฮอดแก่มาถิ่ม
จ้า แต่ก็บ่เป็นหยัง มื้อได้มื้อบ่
โอ้
มื้อขายบ่ได้เขาเจ้าก็แก่ไปถิ่ม ซี่หอมหมู่นั่นเอามาถิ่มสะพานบ้านหนองไฮนั่นน่ะ จักแม่นหยัง อุ้ย หาละมื้อ
อุ้ย โว้เป็นตาใจให้แท้
อีหลี คันเฮ็ดเกษตรนี่มันเป็นซี้ล่ะ มีได้มีเสีย จะให้มันได้ไปเบิดก็บ่แม่น
โอ้
แต่ก็เฮ็ดคือเก่า เพราะว่าอาชีพแม่นบ่ล่ะ
ยามใดมันหังมีอยู่
จ้า
ก็ถมกันไปหั่นละ
จ้า
โอ้ย คันเฮ็ดมันสำเร็จสู่แนว คันมันดีไปสู่อย่าง มันรวยบ่มีผู้ทุกข์พุ้นเด้เนาะแม่เนาะ
เฮ็ดแล้วบ่ได้ขายก็ไถถิ่มก็หว่านใหม่
<laughs>
<laughs> จั่งซั้นตั๋วเกษตรเนาะ
เอาพี่น้องครับ คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ โอ้ย แต่แม่นคักแม่นแน่นะครับ ทีมงานคุณแม่มาลกผัก อันนี้เอิ้นผักอิหยังแม่
ผักสลัด
ผักสลัด ผักกาดหอม
จ้า ผักกาดหอม
เอานะครับ เบิ่งเป็นแนวทางนะครับ พี่น้องครับ เบิ่งเพื่อความบันเทิงนี่แหละ เพิ่นก็ม่วนอยู่ในใจเพิ่นเนี่ย ฮ้อนปานใดก็ได้เนาะแม่เนาะ
ก็จั่งซี้ล่ะ
เฮ็ดจักสิว่าจั่งใด หยอกกันไปเนี่ย คันบ่เป็นตาไหวก็แล่นเข้าฮ่ม
แล่นเข้าฮ่มแล้ว นี่นะ อันนี้เป็นเจดีย์ อีแม่ก็บ่เอา เจดีย์ยาวหลาย
เอาพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณแม่วิ่งหลายๆ ที่ให้ข้อมูลนะครับแม่ครับ
จ้า
ลาพี่น้องนำกันแม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ